หนึ่งไม้เท้า Keyword: a new beginning, expand your potential, express yourself in a creative way, giving your best, believing in yourself, giving birth to a baby, project or idea, potential for greatness, moving forward to happy and healthy way. General reading หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ที่พูดถึง new beginning อันแรกคือ new beginning ก็คือให้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ด้วยความกล้าหาญมั่นใจ ให้เดินตามแรงบันดาลใจของตัวคุณเอง นอกจากนี้แล้วหนึ่งไม้เท้ายังบ่งบอกถึงการเกิดของทุกชนิด ไม่ว่าการเกิดของธุรกิจ การเกิดของงานโอกาสในการทำงาน รวมถึงการเกิดของเด็กทารกด้วย card นี้จะเมื่อประกบกับ card ใบอื่นๆแล้วจะสามารถบอกรายละเอียดใน area ให้กับผู้มาดูได้มากขึ้น เมื่อ Ace of Wands เกิดขึ้นเนี่ย มันจะหมายถึงว่ามันจะมี potential ที่แบบสูงมาก คือมีโอกาสมากๆที่คุณจะทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้จริง ในเรื่องของ feeling as a feeling Ace of Wands หมายถึง ความรู้สึก motivated อะคือมีความกระตือรือร้น มีความรู้สึก motivate แล้วก็ optimistic คือมองโลกในแง่ดี ถ้าถามว่าคนรู้สึกยังไงกับ Ace of Wands หรือคุณในฐานะที่เป็นเหตุการณ์ Ace of Wands ตอนนั้นอะสามารถบอกได้ว่าคนน่ะรู้สึกว่าเขามีแรงบันดาลใจจากคุณ Ace of Wands เป็นการบอกอย่างแบบ strongly physical attraction เลยว่าเขารู้สึกแบบเขามีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้น โดยมีคุณน่ะเป็นผู้ให้แรงบันดาลใจหรือเป็นตัวอย่างอะ Ace of Wands จึงสามารถหมายถึงคนที่สามารถจะแชร์ life purpose กับคุณได้อะกับเขาได้ แล้วก็คือคนที่มี life purpose คนที่สามารถแชร์ได้ คนที่มี similar passion คือเหมือนมี passion ที่เหมือนเหมือนกันในชีวิตอะซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้มาก ๆ เลย ต่อมา Two of Wands Keyword making an intuitive decision, being original, creating something new and exciting, being strong-minded and confident in your abilities, finding your place in the world, knowing what you want, getting ahead. General reading Two of Wands พูดถึงความจุดมุ่งหมายอะ ความเข้มแข็งในจิตใจคุณ Two of Wands เป็นการบอกถึงการที่คุณต้องการที่จะเดินทางไปหาที่ที่คุณต้องการจริงๆ นั่นเป็นการบอกว่าคุณได้พบกับ Truly Desire ในตัวคุณ คือค้นพบความต้องการที่แท้จริงของตัวคุณนั่นเอง การ์ดใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่จะต้องดูประกอบกับการ์ดใบอื่นๆ ซึ่งจะสามารถให้ข้อมูลที่ให้น้ำหนักที่มากขึ้นที่จะเป็น option ให้กับผู้ดูว่าจะมี option ไหนที่ดีที่สุดให้กับเขาได้ การ์ดใบนี้เมื่อเกิดขึ้นมา เป็นการบอกว่าผู้ดู very strongly ที่จะต้องการทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ซึ่งก็อาจจะต้องอาศัยการ์ดใบอื่นๆที่มาประกอบด้วยว่ามันเป็น area ไหน พูดง่ายๆว่าเมื่อการ์ดนี้เกิดขึ้นหมายถึงว่าเรื่องนั้นๆเนี่ยเขามี navigation แล้วว่าเขาจะมีทิศทางที่จะไปทางไหนและแน่นอนมันจะไปในทางที่แบบถูกต้องด้วยใน as a feeling Two of Wands พูดถึงความรู้สึกสงสัย ผู้ดูต้องการที่จะเรียนรู้และ explore new idea new ความคิดใหม่ๆ ใน way ใหม่ๆ ผู้ดูต้องการที่จะแบบเหมือนมีแรงบันดาลใจอะที่จะอาศัยอยู่ต่อไปอะเหมือนอยากจะพัฒนาอยากจะมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอะถ้าเกิดTwo of Wands เข้ามาในสถานการณ์ตอนนั้นแล้วถามว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงกับคุณน่ะ Two of Wands อะบอกว่าคนจะรู้สึกว่า ในช่วงนั้นน่ะคุณแบบ เหมือนมี intellectual เหมือน ใช้คำพูดว่าอะไร มี intellectual stimulated มากเลย คือเหมือน พยายาม ค้นพบทางค้นทางที่มันแบบว่าดีที่สุด ฉลาดที่สุด แล้วก็จะทำมันอะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบทำในสิ่งที่แบบคนอื่นคิดว่าสิ่งเนี้ย มันตายไปแล้วอะ มันแบบใช้ไม่ได้แล้วอะ แต่คุณน่ะจะเป็นคนที่แบบนำมันน่ะกลับขึ้นมาแบบ ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนทำสิ่งนั้นน่ะให้มันมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะ ซึ่งแบบมันก็จะสร้างความแบบเซอร์ไพรส์ให้กับคนอื่น แล้วก็คือคุณคิดแตกต่างกับคนอื่นไปเยอะเลยอะไรเงี้ย ต่อมา Three of Wands Keyword Preparing for what is to come, planning ahead, and expanding enterprise, freelancer, creative writers, expanding horizons, seeing the big picture, being a representative, general reading Three of Wands ส่วนใหญ่จะหมายถึง งานเขียน นักเขียน ผู้ที่ทำงานอิสระ การ์ดใบนี้ จะเห็นชัดขึ้นเมื่อประกอบกับการ์ดใบอื่น และ โดยเฉพาะ การ์ดที่เป็น Two of Wands หมายถึงสิ่งที่ เคยทำมาแล้ว แล้วมันจะมี potential ยังไงต่อไป ในรูปอะ ผู้ที่ ในรูปอาจจะเห็นว่าจะมีผู้ชายที่ยืนอยู่เหมือนบนขอบบนชะง่อนของผาอยู่ริมเลย ยืนแล้วก็จะมีแบบไม้เท้าประกบอยู่ จะถือไม้เท้าอยู่ ซึ่งอันเนี้ย เป็นการบอกถึงเหตุการณ์ที่ว่า คุณจะทำในสิ่งที่ คือคุณยินดีอะที่จะทำและต้องการที่จะทำมัน ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่ามันจะ take the risk ก็คือมันเสี่ยง คุณก็จะทำอะ เพราะว่าคุณรู้ว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญที่แบบ ที่ที่คุณจะก้าวไปแล้วจะ step ขึ้นไปสูงกว่าเดิมอ่ะ อันนี้จะอธิบายได้ดีในคำถามที่ต้องการคำตอบเกี่ยวกับการลงทุนหรือการแบบร่วมทุนอะไรอย่างเงี้ย ที่ต้องการการขยาย As the feeling Three of Wands หมายถึงการ renewal การ renewal ก็คือการมาทำใหม่อ่ะ การทำให้มันใหม่อ่ะ ผู้ดูจะรู้สึกว่าเขาเดินไปในทางเดิมๆ แต่ว่าเขากลับมีความคิดใหม่ๆ บนเส้นทางนั้นน่ะ ถ้าถามว่าคนรู้สึกยังไง เวลาที่ Three of Wands ขึ้นมา มันจะหมายถึงว่าเขารู้สึกว่าเหมือนคุณอยาก expand experience อะ expand ชีวิตความเป็นอยู่สถานการณ์ต่างๆ ให้มันมี experience ร่วมกันที่มากขึ้นไปกว่าเดิมอะ พูดง่ายว่าคุณก็จะอยากมองหาสิ่งใหม่ๆอะ ประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาคือ Four of Wands Keywords Spending time with someone special, sharing recreational interests, wedding or happy event, open up to new possibilities, property and land, expanding your living situation. Four of Wands General reading หมายถึง Harmony คือความสมานสามัคคี ความกลมเกลียว และการพัฒนาความรู้สึกให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นน่ะ มากยิ่งขึ้นไปจนถึงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ คือสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอะ หรือการลงหลักปักฐานอะ มัน connect ไปถึงแบบสังคมโดยรวมอะ หลายครั้งที่การ์ดเนี้ย ถ้าขึ้นมากับการ์ดใบอื่นๆ อย่างเช่น ขึ้นมากับ Three of Cups จะหมายถึงงาน celebration ถ้าขึ้นมากับ Nine of Pentacles 9 เหรียญอะ จะหมายถึงว่า holiday ถ้าขึ้นกับ Four of Wands จะหมายถึงคุณกำลังสร้างบ้าน หรืออาจจะกำลังซื้อขาย property คืออสังหาริมทรัพย์อยู่ก็ได้ ถ้าในเรื่องของ as a feelings Four of Wands หมายถึงความรู้สึกที่ผู้ดูรู้สึกแบบถึง found happiness อะ คือรู้สึกว่าพบความสุข พบความสุขแล้วก็ความสุขอันเนี้ยมันจะ attract ทำให้เจอกับผู้คนใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆอะที่เข้ามาในชีวิตอะ ถ้าถามว่ามีไพ่ Four of Wands ขึ้นมาในสถานการณ์ตอนนั้นแล้วคนจะรู้สึกยังไง คนจะรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะทำให้เขามีความสุข คุณทำให้ชีวิตเขาเหมือนรู้สึกมีอะไรอะที่มากกว่า คือมีอะไรที่มันแตกต่าง มีความหมายมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนอะ Four of Wands ยังบอกถึงความรู้สึกใกล้ชิด Intimacy ความรู้สึกแบบ connect กับ soulmate แล้วคุณรู้สึกได้จริงๆกับคนคนนี้ว่าคุณกับเขาสามารถแบบแชร์ experience ที่มันแบบเติบโตขึ้นได้อะไปกับคนคนนี้ต่อมา Four of Wands เอ๊ะต่อมา Six of Wands ขอข้ามไป Six of Wands ก่อนนะคะ